สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสวัสดีกับรายการเจาะสถานการณ์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เรามีเรื่องราวของภาคเอกชนที่จะมาพูดคุยกันไปความจริงแล้วหน่วยงานนี้เนี่ยก็มีรายการที่มีผลงานประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลาแต่ว่าในมุมมองของสื่อหรือว่าของรายการของเราเนี่ยอาจจะต้องมีบางเรื่องที่เราจะต้องเจาะลึกลงไปมากกว่าที่เขาเคยได้มีการออกรายการกันอยู่ใช่แล้วครับผมกำลังจะพูดถึงหอการค้าจังหวัดอุดรธานี ที่ปกติก็จะมีรายการกันอยู่แต่บางสิ่งบางอย่าง บางครั้งบางคราวแต่ละสัปดาห์ก็จะมีเป็นเรื่องไปแต่คราวนี้เราจะมาคุยภาพรวมทั้งหมดเลยเพราะว่าผ่านมานานเป็นปีแล้วที่เราไม่ได้พูดคุยกันวันนี้ผมขอต้อนรับท่านประธานหอการค้าจังหวัดอุดรธานีคุณสวัสดิ์ธีระรัตนนุกูลชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีชมทางบ้านครับ
ก็อย่างที่เกริ่นไว้นะครับว่าเป็นปีแล้วที่เราไม่ได้คุยกันเอง
ครับ ครับ
คุยนอกรอบเนี่ยคุยเยอะคุยทุกวัน <laughs> แต่ว่าคุยผ่านทางรายการเจาะสถานการณ์เนี่ย อันดับแรกคงต้อง เพราะว่าตอนนั้นที่มาเข้ารายการเนี่ยผมว่าเป็นสมัยที่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับเป็นการเป็นประธานหอในสมัยที่แล้วไม่ใช่กรรมการชุดที่ มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
อย่างหัวข้อรายการวันนี้ก้าวไกลเนี่ยความจริงมันก้าวมาไกลหลายขั้นแล้วใช่ไหมฮะ
สมัย ครับ
อยากให้คุณสวัสดิ์ได้พูดให้ฟังถึงพัฒนาการกันก่อน การเปลี่ยนแปลงการปรับขึ้นมาเนี่ยมันมีกฎหมายไหมมันมีกรอบไหมมันมีข้อควบคุมไหมว่าจาก29คนเดิมขึ้นมาเป็น35คนเนี่ยเขาให้มีกรอบได้อย่างไรหรือว่าเป็นการกำหนดขึ้นอย่างไรก่อนครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยหอการค้าเนี่ยเป็นองค์กรที่เป็นนิติบุคคล
ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ดีอย่างหนึ่งคือหอการค้าเนี่ยสามารถกำหนดกรอบของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย การกำหนดกรอบหรือจะเปลี่ยนข้อบังคับใดๆเนี่ย ใช้มติที่ประชุมของหอจังหวัดจังหวัดนั้นดำเนินการได้ อุดรนี่จะมี เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีสมัยแรกๆเนี่ย40 คน ด้วยติดปัญหาเรื่องวาระ
เอาในยุคแรกเลย40 คนทีเดียว
ครับ 40 คน
เอ๊ะเนี่ยมันมีกฎหมายแพ่งพาณิชย์ไอ้กฎหมายพาณิชย์คุมอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่มีฮะแต่ความเป็นจริงเราอย่าไปคิดว่ามันมี
ในอดีตเนี่ย ไม่มี
ไม่มีฮะ
มันเป็นเหมือนระเบียบ
จะเอา60 คนก็ได้บางหอเนี่ย60 คนก็ยังมีเลยอย่างนครราชสีมาเนี่ย 60 คน
ก็ เขากำหนดเขาขึ้นมาเองเลย
เขาก็กำหนดขึ้นมาเองโดยหอจังหวัดเพราะว่า คือหอการค้าเนี่ยเขาพยายามจะถ่ายเรื่องของอำนาจมาให้
แสดงว่าระเบียบเดิมของอุดรเราเนี่ยเป็นระเบียบของหออุดรเองตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าต้องไม่ต่ำกว่าเท่านั้นเท่านี้
กำหนดโดยเองครับ ครับ
ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้แต่ไม่ใช่เป็นสากล
ครับ ไม่ได้เป็นสากล
ไม่ได้เป็นกฎหมายพาณิชย์ด้วย
เพราะนั้น พอ 40เนี่ยเราก็บอกว่ามันเยอะไป
อืม อืม
ในเรื่องของ มันจะมีปัญหาเรื่องของวาระการประชุม พอดีมันอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเขาก็เลยลดไซส์ลงมา จากกรรมการ 40เหลือ29คนเพื่อให้ทำ
อืม ครับ
เรื่องขององค์ประชุมเนี่ย ครบ
อืม
นะครับเพราะไม่งั้นจะทำอะไรกันอะไรไม่ได้
อืม
เพราะว่าในสมัยนี้เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของอุดรเนี่ยต้องยอมรับว่าอุดรเนี่ยความเจริญเติบโตมันก้าวกระโดด
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเห็นไปแล้วว่าถ้า29คนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยใช้กรรมการไปงานประชุมไปร่วมงานต่างๆเนี่ยผมก็เห็นบางคนเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันบางคนต้องวิ่งรอบ3งาน4งาน
แล้วเขาก็มีอาชีพธุรกิจหลักเขาอยู่ใช่ไหม
อยู่แล้ว ครับเพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นที่จะขออนุญาตที่จะขอเพิ่มเป็น35ตอนใจจริงเนี่ยผมอยากให้มีเพิ่มมากกว่านั้นเพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้อุดรเนี่ยก้าวกระโดดอย่างแบบก็ว่าความเติบโตเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เลยเอาแค่35ก่อน นะครับก็คิดว่าค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วก็เรื่องในเรื่องของการดำเนินการต่างๆ คือต้องอย่างนี้นะครับว่า เราเนี่ยตั้งแต่ผมมารับวาระมาเนี่ย นี่เป็นสมัยที่4ทุกอย่างเนี่ยผมก็เรื่องที่1เนี่ย ผมมีพันธะเรื่องอะไรกับใครไว้เนี่ยไม่ว่าผมจะกล่าวหรือว่าผมจะทำหน้าที่อะไรเนี่ยผมทุกวันนี้เนี่ยจะหมดวาระที่4แล้วเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าผมก็เริ่มงานทั้งหมดก็ใกล้จะหมดนะครับ เรื่องการพัฒนาคน เรื่องการพัฒนาพื้นที่ ในเรื่องต่างๆเนี่ยผมก็ดำเนินการมาเกือบหมดเพราะฉะนั้นเมืองอุดรเนี่ยที่เห็นว่ามันเจริญเติบโตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากเรื่องของการค้าอย่างที่เขาไปมีส่วนในการผลักดันไม่ว่าในการเป็นศูนย์กลางค้าปลีกค้าส่งศูนย์กลางโลจิสติกส์ศูนย์กลางในเรื่องของด้านต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเราเนี่ยมีส่วนมากๆแล้วก็มีส่วนในการที่จะทำนะครับตรงนั้น
ก็พูดง่ายว่าสรุปแล้วคือจำนวน35คนเนี่ย เพิ่งเป็นปีแรกเป็นสมัยแรก
สมัยแรก
ใช่ไหมฮะแต่จริงๆในอดีตเราเคยเยอะกว่านี้อีกใช่ไหม
ครับ ครับเรื่องไปเยอะนะ
โอ้โหนี่ขนาดตั้งใหม่ๆยัง40
ครับ
เฉพาะสมาชิกก็ใกล้เคียงกับจำนวนกรรมการ <laughs> สมัยก่อน
คืออย่างของสภาอุตสาหกรรมเนี่ย ก็มี30กว่าคน
นะ
มาแต่สมาชิกก็30กว่าคนก็อยู่นั่นนะ
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันนะครับก็ไม่จำเป็นคือเอาเป็นว่าเรามีความเหมาะสมเท่าไหร่
อ๋อ แต่กรอบของกฎหมายพาณิชย์จริงๆหรือว่าเป็นของหอการค้าสภาหอการค้าที่เขามีการควบคุมว่าการแบ่งเกรดของระดับหอใหญ่หอเล็กเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิก
ครับ
อันนั้นเป็นกฎระเบียบของสภาหอการค้าใช่ไหม
อันนี้หอกำหนดเองเพื่อเป็นเรื่องการแข่งขัน
อื
คือจัดลำดับ
ม
division เพื่อให้
อ่า
เกิดการแข่งขันในเลเวลของต่างๆไม่งั้นหอใหญ่ก็จะได้เปรียบในเรื่องปริมาณ
สูงสุดเลยจะมีสมาชิกเท่าไหร่ขึ้นไปครับ
ที่ 800ที่ถือว่าสูงสุด
เป็น
800 คนขึ้นไปนี่สูงสุด
พรีเมียร์ลีก
ครับเหมือนระดับสูงเลย
พรีเมียร์ลีกนะ
เพราะฉะนั้นเขาจะแข่งคนตั้งแต่ 800ใกล้ถึงแล้วครับ
แต่หออุดรนี่ยังไม่ถึง เกือบแต่ว่ายังอยู่ดิวิชั่น
เอา
1อยู่
ปี57นี้เกินแน่นอน
ใช่ไหมฮะ
ครับเกินแน่นอน
แต่ณเวลานี้ยังอยู่ใน
หน้า ถ้า
ระดับ เขาเรียกระดับรองลงมา
รองลงมานะครับเพราะว่ามันต้องไปเรื่องของการแข่งขันกันอยู่
เพื่อที่เขาจะได้จัดระดับหอที่ใกล้เคียงกันมาวัดผลงานกันอะไรกันใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับแต่ปีหน้าเนี่ย ในปี57เนี่ยคิดว่าน่าจะถึง1,000
คาดว่า
คอยดูครับ
อันนี้นายทะเบียนต้อง
ต้องยอมรับเลยนะครับว่า
ยกเครดิตให้นายทะเบียนนะถ้างั้นเก่งมาก
ต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ย วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย เรามีรูปแบบของการที่ในเรื่องของการพัฒนาสมาชิกออกมาเป็นเรื่องของการจับต้องได้หลายๆโครงการครับ
ครับ อ้าวถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องขออนุญาตย้อนหลังไปจากสมัยที่แล้วที่เราเคยคุยกันเพราะสมัยนี้เนี่ยมาดูแล้วเนี่ยมันเกิดจากการพัฒนาผลพวงของสมัยที่แล้วทั้งสิ้น
ครับ
ใช่ไหมครับมีอะไรบ้างครับที่มันเป็นของใหม่กำเนิดใหม่ขึ้นมาเลยสำหรับหอการค้าอุดร
คือหลายๆเรื่องนะครับผมพยายามอย่างนี้ว่า ทุกเรื่องเนี่ยเราพยายามทำเรื่องของมันอัปเดตให้ทันต่อเหตุการณ์ นะครับ SME Clinic SME Clinic เนี่ยก็เป็นโครงการหนึ่ง นะครับ ก่อตั้งขึ้นมาในสมัยท่านประธานอดีตประธานธีระ
ครับ
พอผมมาเนี่ยผมก็มาทำให้มันดีขึ้น นะครับคือปรับปรุงให้ทันสมัยแล้วในวันที่28เนี่ยเราจะทำในเรื่องของ การเรียกว่าคลินิก SME หรือเรียกว่า SME ทำเงิน ในวันที่28นี้เราจะมีท่านประธานหอการค้าไทยท่านสูงไอท่านกอบการ
วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยวันจันทร์หน้าเนี่ยนะ
ครับวันจันทร์หน้านี้จะถึงเนี่ยก็จะมีหลายๆคนเจ้าของ MK สุกี้หรืออะไรต่างคนก็จะมาเล่าเรื่องราวว่าทำยังไงเขาจึงทำเงินได้ด้วยธุรกิจขนาดเล็กขนาดนี้นะครับ
ครับ
อันนี้จะมีแบงก์มีอะไรหลายอย่างเนี่ยเข้ามาร่วมกันด้วย แล้วเราทำโครงการตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราทำตรงนี้จบนะครับ หลังจากไปในเดือนธันวาเนี่ยเราจะยกคณะไปทั้งหมดแบงก์สรรพากร แบงก์สรรพากรธนาคารต่างๆมีบสย.มีโครงการต่างๆเนี่ย
อันนี้ผมกำลัง
จะออกไป
ถามย้อนไปถึงอดีตอันนี้กำลังพูดถึงการเริ่มต้นใช่ไหมแต่โอเคกำลังพูดถึงว่ามันจะมีงานอยู่ด้วยข้างหน้ามันเป็นการสืบเนื่องกันมายาวตั้งแต่สมัยคุณธีระนั่นเลยนะใช่ไหมฮะ
ครับ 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 ออกมาฮะ
คืออันนี้ต้องอธิบายท่านผู้ชมนิดหนึ่งเพราะบางทีคุย SME อะไรบางทีมันงงๆนะคนไม่รู้จักจริงๆนะครับต้องขออนุญาตขยายความนิดหนึ่งว่าคำว่า
ครับ
S มันก็ย่อมาจาก small M ก็คือ medium L ก็คือ large ที่แปลว่าใหญ่ก็คือเล็กกลางใหญ่หมายถึงว่าคนที่ประกอบอาชีพธุรกิจ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอยู่ใน SME คุณขายกล้วยแขกคุณก็อาจจะอยู่ที่ small ใช่ไหมแต่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
MK ขายร้านอาหารก็อาจจะเป็น large นะฮะคุณอาจจะเป็นเจ้าของ อะไรร้านขายเครื่องกีฬาก็อาจจะอยู่ที่ M อะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคนที่ทำธุรกิจพอบอก
ครับ
SME เนี่ยปั๊บ ท่านผู้ชมเองก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็อยู่ในนี้นะครับจะอยู่ในนี้ทั้งสิ้นเพียงแต่ว่านี่คือช่องทางของคนที่จะหาทางสนับสนุน
ครับ
โดยเป็นรูปธรรมแล้วก็มีกรอบมีรูปแบบที่ชัดเจนคือพูดง่ายๆว่าอยู่ๆจะไม่เอาละในทุนนอกระบบไม่เอาละอันนี้จะมีแบงก์มีสถาบันการเงินเข้ามาดูแลมาช่วยเหลือมาให้คำแนะนำอันนี้
ครับ เรา จะช่วย
ต่อได้เลย
หาเงิน
ครับ
วิธีการจะทำ
เพราะฉะนั้นนี่คืองานเป็นภารกิจหอการค้าตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ ครับแล้วก็ทำจากวันนั้นแล้วหลังจากนั้นมันก็จะทำทุกเดือนทุกเดือน ในเรื่องการออกไปสัญจร นะครับเราจะไปอำเภอแรกคือกุมภวาปี นะครับก็จะคล้ายๆอย่างนี้แล้วเราก็จะไปยกคณะไปอย่างนี้ ถ้าคุณมีปัญหาสรรพากรเราก็มีสรรพากรตอบคำถามคุณ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของแหล่งทุนเราก็จะมีธนาคารมาให้ความรู้ว่าทำยังไงจะกู้เงินได้ จะใช้เงินได้ผมก็จะไปช่วยในเรื่องของ
จะมีวิธีผ่อนเขายังไงด้วยอะไรเงี้ย
อะไรทำนองนั้นครับก็จะเป็นเรื่องนี้คือเราจะให้ความสำคัญในปี57นี้เราจะคือทุกอย่างเนี่ยเราเรียกว่าวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราก็จะไปข้างหน้าไปเรื่อยๆเพื่อว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยอนาคตเนี่ยธุรกิจกลุ่มเหล่านี้แหละครับจะเป็นฐานกำลังใหญ่ของจังหวัดอุดรในการที่จะทำสงครามรบพุ่งในเรื่องของเศรษฐกิจในอนาคต
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งนี้เป็นผลงานเก่าแล้วก็ทำต่อเนื่องกันมา
ครับ
พัฒนาการกันมาตลอดเวลาจนจะมีการประชุมใหญ่ในครั้งนี้ก็ถือว่า
ครับ
ก็แล้วก็ไม่สิ้นสุดเดี๋ยวก็มีอีกใช่ไหม
มีหลายโครงการที่
มีอยู่ตลอดเวลา
โปรเจกต์เราจะยิ่งไม่หยุด
แต่ว่าคราวนี้ได้ข่าวว่าเป็นระดับแบบบิ๊กจากหอการค้า
มาเองด้วย
ใหญ่มาเองเลยใช่ไหมฮะ
ครับจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยในการที่ออกต่างจังหวัด
ครับเลย แล้วตอนนี้พอพูดถึงผู้ประกอบการเนี่ยผมก็เลยมาย้อนนึกถึงว่า
ครับ
สิ่งหนึ่งที่คุณสวัสดิ์สร้างเอาไว้ นั่นก็คือเหมือนกับเป็นทายาทผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบการใหม่ ที่ใช้ชื่อว่า YEC อะไรเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ย เริ่มทำมานะจนกระทั่งว่ามี2รุ่นแล้ว
ครับ
แต่ว่าคนภายนอกอาจจะไม่ค่อยเข้าใจและมีคำถามหลายคำถามมาว่าเขาสร้างเด็กพวกนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรหรือจริงๆจริงๆไม่ใช่สร้างเด็กเลยหอไม่ได้สร้างจริงๆเจ้าของธุรกิจของตัวเอง
ครับ
สร้างตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมฮะพ่ออาจจะให้ลูกต่อพี่อาจจะให้น้องหรืออะไรทำนองนี้แต่ว่าถามแนวคิดตรงนี้ได้มาอย่างไรครับ
คือตัวนี้เนี่ย เราพยายามที่จะคิดว่าหอการค้าเอง จริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ ชอบเอาความคิดของหลายๆคนมารวมกัน
ครับ
ท่านอดีตประธานหอหลายคนก็บอกว่าฝากเรื่องนี้หน่อย คือลูกกลับมาแล้วไม่มีที่ยืน นะครับเพราะนั้นเนี่ย ส่วนมากเนี่ยลูกคนเราเนี่ยทำอาชีพทำธุรกิจจนไม่มีเวลาที่จะสร้างสังคมให้กับลูก เพราะนั้นลูกไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพมักจะส่งให้ไปเรียนที่ต่างๆเพราะกลับมาหาเพื่อนไม่เจอ มีเพื่อนเท่าไหร่ก็คือเพื่อนเท่านั้นเพราะนั้นเองหอการค้าเองก็เลยต้องสร้างเวทีขึ้นมา ก็เอาแนวความคิดของท่านอดีตประธานท่านสุรชัยท่านสมชัยเนี่ยแล้วก็หลายๆท่านก็บอกว่าเนี่ยลูกกลับมานี่หาเพื่อนไม่มีเลยอะไรทำนองนั้นเอามาเป็นบรรทัดฐานแล้วก็มาพัฒนา
เพราะส่วนใหญ่ไปส่งลูกไปเรียนเมืองนอกบ้างเรียนในกรุงเทพบ้างหมด
ก็ครับอะไรทำนองนั้น พอนี้มาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องจัดเวทีให้ดู
อืม
เดี๋ยวนี้เด็กเริ่มจะมีความสัมพันธ์กันเยอะขึ้น นะครับเดี๋ยวนี้ก็จากรุ่นหนึ่งเดี๋ยวนี้ รวมกันมาเป็น2รุ่นรวมกันอัตโนมัติ
อืม
แล้วโครงการนี้ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งนะครับว่าโครงการนี้หอการค้าไทยเนี่ยเอาคำว่า YEC ไปตั้งเลย เป็นระดับชาติตอนนี้กำลังรวมกันขึ้นจะมีการจัดตั้งกันทั่วประเทศเลย
อืม โอ้
เป็นโมเดลของอุดร
จากตรงที่อุดร
ครับใช้โมเดลที่อุดร
ทำประสบความสำเร็จมากเนี่ยนะ
ครับ เพราะหอเราไปตั้งที่เมืองเลยด้วย
อืม
เมืองเลยก็ตั้งขึ้นมาได้100 กว่าคนตอนนี้หนองคายก็จะให้ผมได้ไปช่วยจัดตั้ง
อืม
บึงกาฬก็จะมีการจัดตั้งขอนแก่นก็จะมีการจัดตั้งเพราะฉะนั้นจะทั้งประเทศเนี่ย
อืม
มันเป็นโมเดลหนึ่งที่หอการค้าอุดรได้ทำเป็นตัวอย่างแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเอาคนรุ่นใหม่เนี่ยมารู้จักกันแล้วมี connection กัน
ใช่
หออุดรนี่เก่งนะครับเด็กที่ YEC พวกนี้จะเป็นนักธุรกิจที่เก่งอยู่แล้ว
อืม
คือทุกคนเนี่ยจะมีการค้าของตัวเองอยู่ แล้วก็สามารถที่จะไปมีตอนนี้เริ่มไปมี connection แลกเปลี่ยนซื้อขายกับเชียงใหม่แล้ว
อืม
ครับเขาเชียงใหม่ก็เรียก YEN นะครับแต่เดี๋ยวนี้อีกอนาคตเขาต้องเปลี่ยนชื่อเป็น YEC ละ
เพราะว่ามันจะมาจาก commerce เหมือนกันหมดใช่ไหม
ครับจะใช้คำนี้หมดเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยก็ถือว่า YEC อุดรเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็ ผมถือว่าเป็นกำไร ของการค้าลงทุนกับเรื่องอย่างนี้เนี่ยอาจจะดูว่า ไม่เยอะ แต่สิ่งหนึ่งเรามีความภูมิใจว่ามูลค่ามหาศาลเพราะว่า เด็กเนี่ยได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ได้มีโอกาสไปมาหาสู่กัน เดี๋ยวนี้ เริ่มจะมีการแลกเปลี่ยนธุรกิจกันเองละไม่ถือว่าผมซื้อพอจะนึกถึงโทรศัพท์ก็จะนึกถึงผม
ครับ
จะนึกถึงโฆษณาก็นึกถึง BMC อะไรพวกนี้มันก็คือมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มเป็นการ
ครับ
connection แล้วก็คิดว่า ปีนี้2แล้ว2รุ่นปีสมัยต่อไปก็อีกเป็นรุ่นที่3คิดว่าจะสร้างให้มันเป็น หลายๆรุ่นต่อกันไปแล้วคิดว่าสังคมอุดรมันก็จะเป็นหนึ่งเดียว
นี่คือการสร้างสังคมให้กับทายาทของนักธุรกิจ
ผมเรียกว่าเป็นพลังมากกว่า
เพราะว่าคือผมดูแล้วเนี่ยเขา มีส่วนหนึ่งที่พ่อแม่อาจจะมีฐานทางสังคมที่ดี
ครับ
แต่ว่าส่งลูกไปเรียนเมืองนอกไปเรียนเพื่อจะต่อยอดอะไรต่างๆดีแต่ตรงนี้คือเขาขาดมิตรภาพขาดเพื่อนฝูงไป
ครับ
อาจจะมีเพื่อนรุ่นเด็กๆสมัยเรียนตอนบอสชั้นมัธยมชั้น
ได้กลับมาเจอกันอีก
มัธยมนี่เขายังผูกพันกันนะแต่เป็นบางส่วนใหญ่จะเป็นประถมพอโตขึ้นมาก็เลยมันก็เลยไม่ค่อยแน่นแฟ้น
ครับ
แต่ว่าพอกลับมาเจอกันใหม่อะไรกันใหม่เนี่ยสัมพันธภาพเดิมๆมันก็เลยเอ้ยทำให้เข้ากันง่ายขึ้น
ครับ ครับมันมีเวทีมันมีข้ออ้าง
อืม
ล่าสุดเนี่ยมีการเล่นกีฬา
ครับ
คนที่ไม่เคยเข้ามาเนี่ย
ตรงนี้เนี่ย
ก็กลับมาเล่นกีฬา
ถามว่าแนวคิดในการที่ว่าไปจัดกีฬาไปจัดสังคมให้เด็กพวกนี้เนี่ยเพราะเราต้องการให้เขาสร้างมิตรภาพขึ้นมาก่อนหรือเปล่า
คือเรื่องที่หนึ่งเนี่ยครับว่าเมื่อเราจัดปุ๊บเนี่ยเราต้องจัดการ
เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยผมไม่ค่อยได้เห็นว่าเราไปจัดอบรมจัดอะไรเกี่ยวกับวิชาการหรืออะไรให้เขาเท่าไหร่แต่มาดูว่าแล้วดูแล้วเหมือนสร้างความกลมเกลียวให้เขาเกิดขึ้นมาก่อน
คือต้องยอมรับว่าเด็กรุ่นนี้เขามันเป็นเรื่องวัยเขาเรียกวัยคะนอง วัยสนุกสนาน
ครับ
พยายามที่จะส่งให้เนี่ยก็คือเรื่องหนึ่ง การสร้างเนี่ยเราแฝงเข้าไป การเล่นกีฬาเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยหนึ่งนั่นคือการสร้างแล้วเขาเรียกว่าการสร้างมิตรภาพ กีฬาเนี่ยมันง่ายไม่ต้องพูดภาษาไหนก็ได้ มีสปิริต รู้จักการแพ้รู้จักการชนะ
ดูอภัย
รู้จักการทำงานเป็นทีมรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน
ครับ
กีฬามันต้องมีกระทบกระทั่งแต่ก็รู้สึกพอจบมาก็มากอดคอกันขอโทษขอโพยกัน คือสิ่งเหล่านี้ครับเราต้องมาสร้างเขาแล้วผมยังชวนเขาบอกเที่ยวหน้าเนี่ยเราจะปลูกป่าให้กับอุดรดีไหม เขาบอกเขาเอาด้วยเขาบอกว่า
อันนี้จะเป็นงานบำเพ็ญประโยชน์กับสังคมแล้ว
บำเพ็ญ CSR แล้วเขาก็บอกเอาด้วยเพราะบอกว่า ผมใช้คำว่าเรามาปลูกป่าให้อุดรเนี่ยนั่นเราจะเป็นโครงการใหญ่ของเราซึ่งเราจะระดมเด็กนักธุรกิจพ่อค้าเนี่ยทั้งหลายเนี่ยไปช่วยกันปลูกป่า
ตอนนี้ 2รุ่นนี่รวมประมาณแล้วสักเท่าไหร่
500 คน
500 คนโดยประมาณใช่ไหม
500 กว่าคน ครับ แล้วต่อไปยิ่งมี connection ต่างที่ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่า เด็กพวกนี้จะมีขุมพลังใหญ่ ทางลาวเองก็จะเราก็จะไปมีความสัมพันธ์กับทางลาวด้วยนั่นก็คนรุ่นใหม่ทางลาวด้วยนะครับต่อไปเรื่องอาเซียนเปิดเนี่ยการเชื่อมธุรกิจเนี่ยมันจะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้จะมีโอกาส
แสดงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไปกับอนาคตได้ไกลมากไปไกลจริงๆ
เราต้องสร้างคนเรื่องคือเราเน้นเรื่องการสร้างคนคุณตัดเพราะว่าคนเนี่ยถ้าเราไม่สร้างคนเนี่ยชาติคงไปไม่ได้
ครับ ใช่
เพราะคนเนี่ยเป็นผู้พัฒนาชาติ
ทรัพยากรบุคคลเป็นหัวใจ
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะนั่นเลย
เพราะพวกนี้ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ย พลังในเรื่องของนักธุรกิจเรามั่นใจว่าพวกนี้จะเอาอยู่ไม่ว่าทุนจะมาจากที่ไหนก็ช่างคิดว่าน่าเอาอยู่ แล้วทุกวันนี้ผมมีคำท้าทายกับเด็กแต่ละคนเลยนะ
ครับ
คุณต้องไปคิดธุรกิจใหม่คนละหนึ่งธุรกิจแล้วมา
ไม่ใช่ธุรกิจเดิมของพ่อแม่คุณ
เรา คุณคิดยังไงก็ได้ขอให้คิดเป็นธุรกิจใหม่
จะทำได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ไปคิดมา
ไม่เป็นไรแต่ขอให้คิดมาแล้วมาเล่าสู่กันแล้วมาแชร์กับผมแล้วผมจะเป็นพี่เลี้ยงให้ในเรื่องอย่างนี้
อ่ะนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ได้ทำมาอย่างสำเร็จถือว่าสำเร็จมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าได้เป็นตัวอย่างไปเป็นไอดอลของจังหวัดอื่นๆนี่ก็ถือได้ว่าผลงานชิ้นนี้คุณสวัสดิ์คง
ครับ ครับ
ได้คะแนนเต็มไปพอสมควรนะครับ ย้อนกลับมาในอดีตเดิมสมัยก่อนตอนที่เคยมาคุยกันครั้งที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องที่คุณสวัสดิ์เคยไปผลักดันในเรื่องใน ทางด้านการเมืองทางด้านรัฐบาล ผลักดันในเรื่องของต่างๆเนี่ยตั้งแต่พูดมาตั้งแต่สมัยเคยเป็นประธานรุ่นเก่าๆจนมาพูดใหม่อีกทีนึงตอนนี้มันมีด้านอื่นๆคืบหน้าขึ้นมาบ้างไหมครับในการผลักดันในเรื่องราวของมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทราบว่าภาคเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหอการค้ากับสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็จับมือกันผลักดันแล้วก็บางอย่างมันยังไม่สำเร็จแต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางการเองยอมรับแล้วก็กำลังดำเนินโครงการอยู่ครับ
คืออย่างนี้ <coughs> โครงการต่างๆที่เราเกิดขึ้นเนี่ยบางอย่างมันก็เป็นงบฟังก์ชัน มันเป็นงบปกติ วันนั้นเนี่ยมติที่ครม.สัญจรมาเนี่ยผมก็ได้ไอเดียจากเพื่อนที่เรียนวิทยาลัยป้องกันและอาณาจักรด้วยกันหรือวปอ. เขาบอกว่าถ้ารออย่างงบอย่างเงี้ยโอกาสจะน้อย ถ้าจะให้ได้เนี่ย เราต้องเอาโครงการเหล่านี้ไปให้ครม.อนุมัติ
ขอใหม่เลย
ขอเอาเรื่องเก่าเนี่ยไปให้ครม.อนุมัติ
แต่ขอเป็นเรื่องไปเลยไม่ใช่เป็นงบประจำปีเป็นงบรายปี
เป็นเรื่องเป็นราวไปเลย ไม่ใช่เป็นงบ เป็นงบพิเศษเลย ไม่ว่าสนามบินที่เราเห็นกำลังลื้อๆกันใน270 ล้านเนี่ยนี่ผมดันเข้าไป
ครับ
แล้วตอนนี้ก็ลื้อละก็เตรียมการที่จะแล้วลื้อทุกวันนี้เมื่อวันที่
เพื่อจะต่อให้เป็นอาคารเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
อาคารเดียวกันเลยเพื่อจะทำให้ รองรับในการเติบโตของอาคารสนามบิน
เป็น international จริงๆ
เพราะว่าวันนี้ ไฟบินมัน20กว่าไฟมันไม่พอ นะครับแล้วมีหลายๆสายการบินที่จะบินระหว่างอุดรดานัง อุดรฮ่องกงหรืออะไรพวกนี้ อย่างแอร์เอเชียเนี่ยเขาก็สนใจที่จะบินไปใช้อุดรเป็นฮับ แต่เราไม่มีสถานที่ให้เขา เรายังไม่มีสถานที่วันนั้นแอร์เอเชียก็มาคุยกับเราเราก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเข้าไปพูดคุยให้ ในหลายๆเรื่อง ในเรื่องการที่จะเตรียมในเรื่องการเป็นฮับของการบินที่เราจะเป็น
ครับ
เรื่องของวงแหวน วงตะวันออกเนี่ย อันนี้เราดันเข้าไปในครม.เนี่ยเราก็ติดตามได้ อะไรที่หลายๆอย่างไม่ว่าวงแหวน
อันนี้คือวงแหวนรอบสองใช่ไหมที่พูด
รอบแรก
รอบแรกเดิมอ๋อที่
ให้มันจาก2เลนเป็น4เลน
หนองบัวลำพูเส้นหนองบัวลำพูใช่ไหม
ครับ เส้นนี้เรายัดลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ยังเรื่องของศูนย์ประชุม เดิมทีมัน เราตอนหลังมาเราต้องเข้าขอมติครม.
อันนี้เป็น
แต่เป็นเรื่องใหม่การศึกษา
อันเรื่องเก่าแต่ว่าต้องมาตามกันอีก
เอามาทำใหม่ มาตามใหม่แล้วก็ตาม ล่าสุดนี้เมื่อวานก่อนผมก็ไปตามเรื่องเรือนจำนะครับไปเรือนจำแล้วก็ไปดูที่ใหม่ที่กำลังก่อสร้าง ที่กำลังคิดว่าจะย้ายเรือนจำมาจากถนน ศรีสุข
ศรีสุข
ย้ายไปอยู่บ้านโคกก่องนะครับที
แถววิ่ทยาลัยเกษตร
หลังวิเกษตรใช่วิไลเกษตร ไปดูแล้ว161ไร่คือไปเนี่ยไปเพื่อจะเตรียมเรื่องที่ทำหนังสือ มันเป็นมติครม.อยู่แล้วเราจะเตรียมหนังสือเนี่ยร้องขอในนามภาคเอกชนขอให้ จัดสรรงบประมาณมาให้ลงที่นี่ เพราะว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย เรือนจำเองของเราทุกวันนี้ไม่พอใช้
ครับ
คนจาก ขีดความสามารถ1,000 กว่าตอนนี้คนอยู่ในเรือนจำ 4,000 กว่า มันแออัดสุขภาพจิตก็ไม่ดีหรืออะไรต่างๆไม่ดี
ขยายอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ทำแล้วไม่ได้เราก็ย้ายเพื่อจะย้ายไปตรงนี้
กลางเมือง
แล้วเราจะเอาเนื้อที่49ไร่ที่อยู่ตรงเป็นเรือนจำเดิมเนี่ย
ครับ
เรามาทำปอดในอนาคตนะครับเพราะว่า
เป็นสวนสาธารณะ
ให้เป็นสวนสาธารณะแล้วเพื่อจะเป็นปอดแล้วเพื่อให้คนเนี่ย ต่อไปเนี่ยในอุดรจะมีแต่ตึกสูงเนี่ยถ้าเราไม่เตรียมพวกนี้เอาไว้ให้เนี่ยอนาคตเนี่ยเราจะเอาช่องไหนหายใจเพราะว่าในอนาคตก็เหมือนฮ่องกงอ่ะสมัยก่อนเราไปใหม่ๆก็จะมีแต่บ้านเล็กๆเตี้ยๆนะพอเราไปหลังๆมาเริ่มตึกเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆอันนี้ถ้าเราไม่เตรียมเอาไว้เราก็จะไม่มีปอดให้กับคนในเมืองอุดรที่หายใจ
ในอนาคต
นี่คือสิ่งที่เราพยายามหลายๆเรื่องที่เราจะทำแล้วเราก็จะให้ฝากถึงแม้ว่าในอนาคตผมจะไม่อยู่หรือคณะกรรมการเราจะไม่อยู่เราก็จะฝากไว้ให้คนรุ่นหลังๆเนี่ยสืบทอดอย่างนี้ต่อไปเพราะว่าเราเอา ปีนี้เราสมัยนี้เราได้เอาคนกรรมการเด็กเด็กที่เป็นกลุ่มยังเนี่ยเข้ามาเป็นกรรมการด้วย นะครับเราก็พยายามจะ ฟูมฟักแล้ว